สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ แล้ววันนี้ครับเราอยู่ในช่วงของสองล้อรีวิว วันนี้ครับพี่ตีจัดมาให้อีกแล้วสำหรับเจ้า Honda CB หกห้าศูนย์ F โฉม แอล อี ดี รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ มาในสู่มาในโฉมปี สิบแปด เลยแล้วปี สิบแปด แท้ แล้วก็เป็นรถสีน้ำเงิน เป็นรถที่บอกว่าเป็นสียอดนิยมแล้วก็หายาก มาทีไรก็ต้องติดจองไปอย่างรวดเร็ว แล้วคนนี้ครับติดจองมาแล้วด้วยครับ แต่ขออนุญาตมาทุกท่านพาทุกท่านมาชมมันก่อนว่ารถคันนี้มันสวยจริงๆไหมสวยแค่ไหน แต่รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งเพียง เจ็ดพัน เท่านั้น รถใช้มือเดียวอ่ะมาชมกันเลยดีกว่าไหนๆก็ติดจองแล้วเอามาโชว์ก่อนว่ามันสวยจริงๆ นี่เลขไมล์วิ่งมา เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรแท้กุญแจให้มาครบสองดอกนี่แบบนี้เลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะนี่ดูความสวยนะแฮนด์เดิมตุ๊กตาแฮนด์เดิมนะครับหัวน็อตไม่มีรอยนะครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนลางปลอกแฮนด์เดิมๆเต็มๆแบบนี้เลยจบไปแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์เดิมครับไม่มีคดไม่มีงอปั๊มเบรกบนเดิมมือเบรกเป็นแบบก้านเหรียญไม่มีคดไม่มีงอเช่นเดียวกันแล้วก็ประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเลือนลางเลยเห็นไหมฮะสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับเห็นไหมครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มฝาถังสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะเบาะนั่งเดิมสวยครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูนะครับนี่ครับกันตกที่ทำแล้วก็ที่จับด้านหลังก็ไม่มีรอยนะครับอ่ะมาในส่วนด้านหน้ากันบ้างด้านหน้าจะคงเป็นไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมอยู่นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับเพราะนี่คือรุ่นในโฉม แอล อี ดี นั่นเองนะฮะแล้วก็บังโคลนหน้าเดิมนะครับไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์เป็นยาง Dunlop Sport Max แบบนี้ลายนี้เลยนะครับนี่บ่งบอกถึงเลขไมล์เลยนะว่า เจ็ดพันสามร้อย จริงๆแล้วดูจานเบรกด้านหน้าสิเป็นแค่รอยนะครับเห็นไหมฮะเป็นแค่รอยแบบนี้เลยนะฮะนี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับเห็นไหมฮะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Nissin กาบหม้อน้ำแต่งนะครับสแตนเลสสวยงามมากนะครับมาดูคอท่อด้านหน้านะดูคอท่อนี่ไม่บุบไม่ยุบไม่มีกระแทกด้านหน้าไม่มีเหลืองนะฮะนี่คือ เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ดูหน้าเครื่องนะแห้งๆใสๆสีเครื่องไม่มีลอกล่อนนะครับฝาวาล์วนี่ฝาวาล์วครับไม่มีซึมไม่มีน้ำมันเลือดซึมนะครับไม่มีคราบกาว นะครับเสื้อสูบสีไม่มีสีเนี่ยไม่มีจางไม่มีลอกล่อนนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยเห็นไหมครับ นี่ดูเฟรมสวยงามมากนะครับรอยเชื่อมรอยอาร์คเดิมต่างๆนะครับ นี่พักเท้าขวาเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักแล้วที่ครั้งนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง N-Spec ที่ตีจัดให้เลยครับท่อเอาเบิกใหม่ให้ไปเลยนะ นี่ รับประกันว่าลั่นแน่นอนนี่ โอ้โห บิดนี่มาตามมือเลยนะ นี่สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีรอยกระแทกด้านข้างนะครับดูจานเบรกด้านหลังนะนี่เต็มๆมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะนี่ครับอบรัดด้วยคาลิปเปอร์จากนิชชินนะครับขนาดสอง pot ล้อหน้าหลังครับขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับแล้วดูยางหลังสิ นี่ยางหลัง เจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ต้องแบบนี้นะฮะต้องลึกๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายเดิมนะครับบั้นท้ายเดิมไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงครับคันนี้รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือล้มไม่ได้ทั้งสิ้นนะฮะมาฝั่งซ้ายกันบ้าง คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสติ๊กเกอร์ warning นะครับที่บังโซ่ก็ยังอยู่ครบๆนะฮะสวิงอาร์มไม่มีเก็บงานไม่มีโปนะครับบอกว่าไม่มีโดนนะครับไม่มีรอยเลยนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหัก นะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเห็นไหมครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับฝาวาล์วฝั่งซ้ายนะครับ นี่ไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับชี้ให้ดูทุกจุดเผื่อว่าเจ้าของที่จองรถไปเข้ามาดูคลิปนี้นะดูเลยว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนี่จะดูหน้าเครื่อง แห้งๆใสๆแบบนี้นะฮะไม่มีหยดเยอะเพราะนี่คือมาตรฐาน Thundersuperbike พระรามห้าคาลิปเปอร์ฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มรอยกระแทกนะฮะ จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเป็นแค่รอยจริงๆเห็นไหมครับ มาดูกระบอกโช้คล่างก่อนวิ่ง นี่ใสๆแบบนี้เลย เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Cb650F คันนี้ คันนี้ให้เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ ลูกค้าผมเนี่ยนะฮะจองโดยที่ไม่ได้ดูรถเลยนะครับยังไม่ได้ดูคลิปด้วยยังไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าเชื่อใจและมั่นใจใน Thundersuperbike พระรามห้าครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับใครที่หาอยู่นะสำหรับรถทุกคันที่เป็นบิ๊กไบค์ในร้านเราเนี่ยนะครับร้อยกว่ากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันเนี่ยเรามาตรฐานแบบนี้หมดถ้าคุณหาอยู่ต้องมาที่ร้านหรือว่าถ้าไม่อยากมาที่ร้านดูคลิปนี้นะครับหรือว่าแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ